การเลี้ยงนกนางแอ่น วีดิทัศน์ชุดนี้จัดทำขึ้น เนื่องจากอดีตที่ผ่านมา อาชีพการเลี้ยงนกนางแอ่นเป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับผู้เลี้ยงได้เป็นอย่างดี ในฐานะที่ประกอบอาชีพนี้มา สิบเอ็ด ปี ได้ศึกษาข้อมูลจากผู้ประกอบการเลี้ยงนกตามธรรมชาติ ตามเกาะ และเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงของตนเอง จึงจัดทำวีดิทัศน์ชุดนี้ เพื่อเป็นสื่อการเรียนรู้ประกอบการศึกษาให้แก่บุคคลที่สนใจ ต้องการประกอบอาชีพการเลี้ยงนกนางแอ่น อำเภอบางสะพานน้อย เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของจังหวัด ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามหลายแห่ง อาทิ วัดทางสาย เป็นวัดเก่าแก่และสำคัญ ซึ่งมีปูชนียสถาน และปูชนียวัตถุคู่เมือง อันเป็นที่เคารพสักการะอย่างแพร่หลาย เป็นแหล่งเรียนรู้ในด้านสถาปัตยกรรม จิตรกรรม ประติมากรรม ศาสนา และแหล่งเรียนรู้ด้านนิเวศวิทยาได้เป็นอย่างดี เกาะทะลุ ต้นกำเนิดโครงการฟื้นฟูทะเลไทย ซึ่งปัจจุบันเป็นแหล่งดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของอ่าวไทย ความสวยงามของโลกใต้ท้องทะเลแห่งเกาะทะลุ จึงเป็นมนต์เสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามามากมาย
ไปดูสิปลาดาวทะเลบัวแมงมุมกอที่กันและปังหาหมึกกระดองและมาเจ้ามันทะเลก็ลอยไปลอยไป โอ้เจ้าปลาโลมาเกี่ยวพาราเซดำผุดและดำว่ายเช้าสายหรือบ่ายก็สวยงามเสมอที่นี่ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ชาชาชาดำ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 
นอกจากมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้ว ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ การเลี้ยงนกนางแอ่น อำเภอบางสะพานน้อย มีการสร้างบ้านนกนางแอ่นอย่างแพร่หลาย เพราะอาชีพการเลี้ยงนกนางแอ่น เป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับผู้เลี้ยงได้เป็นอย่างดี โดยได้จดทะเบียนในรูปแบบวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปรังนกนางแอ่น ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่สอง ตำบลบางสะพาน อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจประกอบอาชีพการเลี้ยงนกนางแอ่น นกนางแอ่นเป็นสัตว์สังคม ดำรงชีวิตแบบรวมหมู่เป็นกลุ่มขนาดใหญ่ มีขนาดลำตัวยาว สาม นิ้วครึ่งถึง หก นิ้ว หนักประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด กรัม จะผสมพันธุ์กันในที่อยู่อาศัย ทำรังปีละสามรอบ ออกไข่รอบละสองฟอง นกนางแอ่นอายุ สาม ปี จะสร้างรังได้ดีที่สุด ธรรมชาตินกนางแอ่นชอบอาศัยในที่มืดและชื้น ปัจจัยที่เหมาะสมในการเลี้ยงนกนางแอ่นคือ ปัจจัยแรก ในเรื่องของสภาพแวดล้อม ต้องอยู่ใกล้ป่าชายเลนอันอุดมสมบูรณ์ เพราะจะเป็นแหล่งอยู่อาศัยของแมลงต่างๆ ที่เป็นอาหารของนกนางแอ่นกินรังในช่วงกลางวัน ความชื้นในอาคารต้องพอเหมาะประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นความชื้นที่มาก อุณหภูมิในอาคารค่อนข้างต่ำ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ความเงียบปราศจากเสียงรบกวน ความปลอดภัย ต้องให้นกมีความรู้สึกว่าปลอดภัย ไม่มีคนหรือสัตว์ร้ายมารบกวน ช่องทางเข้าออก เป็นสิ่งสำคัญที่สุด จำเป็นจะต้องทำให้นกบินสะดวก มีวงบินที่มากพอ ไม่มีสิ่งกีดขวาง ประตูทางเข้าออกแต่ละห้อง ต้องบินได้สะดวก ไม่ขัดวงบิน รังนกนางแอ่น แบ่งได้ดังนี้ รังว่างพร้อมวางไข่ จะสังเกตได้ว่าจะมีความขาวใสสะอาด ไม่มีมูลของนกและเปลือกไข่ภายในรัง เป็นรังนกจะเริ่มวางไข่เป็นครั้งแรก รังไข่ ภายในรังจะสังเกตได้ว่ามีไข่ของนกอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ฟอง จะใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด วันในการฟักไข่ออกมาเป็นตัวอ่อน รังตัวอ่อน ตัวอ่อนจะต้องใช้เวลา สี่สิบ วัน เพื่อพัฒนาการเจริญเติบโตเป็นนกเต็มวัย รังนกเกาะพร้อมบิน ลูกนกเริ่มจะมีขนเต็มตัว เกาะอยู่บริเวณภายนอกของรัง ใช้เวลา เจ็ด วันก็จะบินทิ้งรัง รังว่างพร้อมเก็บ นกจะใช้เวลา สี่สิบ วันอยู่ในรัง หลังจากนั้นนกจะบินออกจากรังและทิ้งรัง ก็จะกลายเป็นรังที่ว่างพร้อมที่จะเก็บรังได้ ศัตรูของนกนางแอ่น นกเค้าแมว งูเหลือม งูหลาม งูเห่าขี้เถ้า งูเขียวหางไหม้ ตุ๊กแก่ แมลงสาบ ลิงแสม ค้างคาว ตะกรวด ตัวเงินตัวทอง เหยี่ยวนกเขา นกอินทรี นกกา นกนางแอ่นเมื่อพบศัตรูจะรวมตัวกันเป็นฝูงประมาณหนึ่งร้อยตัวบินขับไล่นกล่าเหยื่อให้ออกจากอาณาเขต ดังนั้นจึงควรเลือกทำเลในอาคารเลี้ยงนกที่ปราศจากศัตรูเป็นที่โล่งแจ้งหรือในชุมชน การสร้างอาคารเลี้ยงนก การเลี้ยงนกนางแอ่นโดยการสร้างบ้านหรือใช้อาคารเก่าๆล่อให้นกมาอาศัยและทำรังเพิ่มให้นกได้ขยายพันธุ์เป็นการเลี้ยงในเชิงอนุรักษ์เพราะนกที่มาเป็นนกต่างถิ่นถ้าทำให้นกติดที่อยู่ใหม่ได้นกก็ไม่ไปอยู่ที่อื่น การสร้างอาคารเลี้ยงนกมีดังนี้ หนึ่ง ควรสร้างอาคารตามสภาพของพื้นที่ตามความเหมาะสม ขนาดประมาณ สิบสองคูณสิบสอง เมตร ด้านข้างอาคารเจาะรูโดยรอบระยะห่าง สอง เมตร โดยใช้ท่อ พี วี ซี สำหรับระบายอากาศ ส่วนด้านบนของอาคารเจาะทางเข้าออก ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตร สอง ภายในอาคารตีไม้ให้นกเกาะเรียกว่าไม้ตีรัง โดยใช้ไม้ที่มีขนาด หนึ่งคูณหก ความยาวตามอาคารระยะห่าง สี่สิบ เซนติเมตร สาม อุณหภูมิและความชื้น สร้างแหล่งน้ำโดยรอบภายในอาคารและจะมีท่อ พี วี ซี อยู่เหนือผิวน้ำเมื่อมีลมพัดผ่าน กระทบกับน้ำก็จะทำให้ความชื้นลอยตัวขึ้นและเกิดความเย็นทันที ระดับอุณหภูมิที่เหมาะสมคือ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสในเวลากลางคืนและ สามสิบ องศาเซลเซียสในเวลากลางวัน สี่ ระบบเสียงติดตั้งลำโพงภายในและภายนอกอาคารบริเวณทางเข้าออกของนกเปิดเสียงนกเพื่อเป็นเสียงเรียกนกให้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเกาะอาศัยและดำรงชีวิต เมื่อนกนางแอ่นเข้ามาอาศัยโดยจะเกาะตามแนวไม้ควรปล่อยให้นกได้อาศัยและขยายพันธุ์กันก่อนในปีแรกซึ่งหลังหนึ่งปีไปแล้วประชากรนกจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆเป็นทวีคูณเป็น หนึ่งหมื่น ตัวในสี่ปีที่ดำเนินการ การเก็บรังนกสามารถกระทำได้ในปีที่สอง การเก็บรังนก อุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บรังนกประกอบด้วยไฟฉายใช้ส่องสว่างเพราะภายในค่อนข้างมืด ความมืดจะทำให้นกรู้สึกปลอดภัยและตัดสินใจวางรัง กระจก ในการเก็บรังนกนั้นให้ใช้กระจกส่องเพื่อตรวจสอบดูว่ามีไข่หรือลูกนกยังอยู่หรือไม่ เหล็กแซะเกรียงเหล็กใช้สำหรับแซะรังนก ใช้เหล็กแซะกดลงไปที่ตีนรังนกที่ติดกับไม้ตีรังวิธีการเก็บ ควรเลือกเก็บรังที่ไม่มีไข่หรือตัวอ่อน ควรเก็บรังว่างสังเกตจากคราบเปลือกไข่และมูลนก และไม่ควรปล่อยให้รังนกอยู่นานเกินระยะการเก็บหนึ่งอาทิตย์ เก็บอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ข้อดีของการเก็บทุกอาทิตย์คือ ได้ตรวจสอบศัตรูของนกเช่นงูหนูตุ๊กแก่และแมลงสาบซึ่งควรทำลายและป้องกัน การทำบ้านนกนางแอ่น ก็เพื่อให้นกนางแอ่นมาขยายประชากรนกเพิ่ม และขยายเผ่าพันธุ์ของเขาในบ้านนกนางแอ่นของเรา นกนางแอ่นจะเจริญเติบโตได้หรือไม่นั้น การเก็บรังนกนางแอ่นก็เป็นตัวแปรสำคัญอีกหนึ่งตัวแปรด้วยเช่นกัน ท่านควรเก็บรังนกนางแอ่นในเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ เอ็นดู รักเขาให้มากๆ และผลตอบแทนในภายภาคหน้าจะย้อนกลับมาหาเราเอง นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงของชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากอดีตนายกขุนสันติชัยประเสริฐยิ่ง ประธานวิสาหกิจชุมชน การแปรรูปรังนกนางแอ่นอำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้ที่สนใจจะประกอบอาชีพนี้ ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม โดยท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สวัสดีครับ